พระเอกมาดเข้มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ที่จัดกิจกรรมดีๆร่วมกับแฟนคลับ มอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนการสอน และเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ ให้กับน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่โรงเรียนวัดเมตตารางจังหวัดปทุมธานี น้องๆตื่นเต้นและดีใจกันมากๆค่ะ งานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ทั้งจากช่อง7สีที่มอบเค้กวันคล้ายวันเกิดเป็นรูปรถมอเตอร์ไซค์วิบากที่บิ๊กเอ็มชื่นชอบ โดยมีสาวกรีนอัษฎาพรเพื่อนนักแสดงที่เคยร่วมงานในคีตาโลกาเป็นตัวแทนมอบให้ค่ะ ส่วนเนยประภาดาไทยซูเปอร์โมเดล 2015 นางเอกคนล่าสุดที่ร่วมงานกับบิ๊กเอ็มในละครเรื่องนักรบตาปีศาจก็เป็นตัวแทนมอบเค้กจากบริษัทดีด้าและเค้กจากสาวฮาน่าลีวิสที่ตั้งใจทำมาร่วมยินดี เรียกว่าปีนี้ได้เค้กไปเต็มอิ่มเลยนะคะบิ๊กเอ็มน้องๆอิ่มกับอาหารและไอศครีมกันแล้วก็ถึงเวลาสนุกกับลีลาการเต้นที่ทั้งบิ๊กเอ็มกรีนและเนยจัดเต็มไม่มีกั๊กค่ะ มาถึงซีนประทับใจคุณแม่อวยพร คุณแม่ของบิ๊กเอ็มอวยพรลูกชายเสียงสั่นเลยค่ะ
แม่ก็ขออวยพรให้ลูกว่าให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็ให้มีงานดีๆ งานเยอะๆ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปีและปีต่อๆไปด้วยค่ะ ก็ให้มีวันเกิดที่ดีๆ อย่างนี้ทุกปีค่ะ
ถ้านานเกินไปเสียงจะเริ่มสั่นแล้ว <laughs> ผมสอบถามทางผู้อำนวยการเขาบอกว่ายังไม่เคยมีดาราคนไหนมาทำเลย ผมก็มาเป็นคนแรกเลยเขาก็รู้สึกโอ้ดีใจมาก ไม่คิดว่าจะมีนักแสดงมีดารามาทำกิจกรรมดีๆ ให้เขาแบบนี้นะครับ
คือจริงๆต้องบอกต้องขอบคุณบิ๊กเอ็มก่อนนะคะทุกครั้งที่เป็นวันเกิดกินอย่างเงี้ยวันครบรอบวันเกิดกินทุกครั้งบิ๊กเอ็มก็จะมาตลอดแบบมาทุกครั้งอะบ้านไกลก็มาอะไรเงี้ยบางทีไม่มาก็ช่วยสมทบทุนมาตลอดเงี้ยแล้วได้เห็นเพื่อนมีความสุขวันนี้เราก็ดีใจ
พอมาเจอกันบ่อยๆ ได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างงี้ก็คุ้นเคยกันมากขึ้นค่ะ ก็ไม่เกรงแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เกรงแล้ว เห็นหน้าดุๆอย่างนี้จริงๆแล้วเราใจดีค่ะ น่ารักปากหวาน
ครับผมก็ฝากติดตามชมผลงานละครของผมแล้วก็น้องเนยด้วยนะครับ เรื่องนักรบตาปีศาจนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำน่าจะใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับ คงอีกไม่นานเกินรอนะครับ น่าจะได้ชมกันแน่นอนครับกับนักรบตาปีศาจ